เอาละฮะท่านผู้ชมนี่อีกคู่หนึ่งฮะตั้มบ้านะโอ้โห
สวัสดีครับพี่ชายสวัสดีครับ
เดี๋ยวเราจะมีโอกาสไปสัมภาษณ์กันถูกไหม
ครับผมพี่ชายยินดีเลยครับ
แต่วันนี้จะมาพิชิตใคร
วันนี้นะครับผมจะมากินโคหมี่โคราชครับผม
มีโคราช
หมี่โคราชหวานเจี๊ยบครับผม
มั่นใจว่าชนะไหม
มีหัวทิ่มมั่งอะครับพี่
โอ้โหเดี๋ยวมาดูว่ามันแค่ไหนคู่นี้นะตอนนี้อยู่อยู่ฝึกอยู่ใครฮะ
อ่าตอนนี้ตอนแรกฝึกอยู่กับพี่เอ็มครับแล้วไปเก็บตัวที่อยุธยา
เพราะอะไร
เพราะว่ามีคู่ซ้อมเยอะครับเพราะไฟนี้ผมกะจะมาพิชิตหมี่โคราชเต็มที่เลยครับพี่หลัง
โอ้โห ฝากติดตามฮะเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวมาดูกัน
ผมบอกได้เลยว่าหัวทิ่มแน่นอนครับวันนี้ไม่เขาก็เราฮะ
โอ้ อ้าวสวัสดีครับพี่เอ็มนี่พี่เอ็มโคราชเมื่อกี้นะผมไปสัมภาษณ์ตั้มบ้ามา
สวัสดีครับ อ่าฮะ
โม้มากเลยเขาบอกว่าอย่างพี่นี่นะจะเล่นให้แบบบนเวทีเลยอยากจะกินหมี่โคราชดูพูด
อ่าฮะ ผมว่าอยากรู้ว่าปากเขาอ่ะ จะจะดีเหมือนกรามเขาหรือเปล่า
เออ
อ่าเนี่ยผมอยากรู้แบบนี้แหละผมอย่าพลาดผมแล้วกัน
เอ อ อ่าเดี๋ยวมาดูกัน
ถ้าพลาดผมเรียบร้อย
พลาดที่โดนเลย
ใช่
เดี๋ยวมาดูกันอย่าเพิ่งคุยเดี๋ยวเจอบนสนามดีกว่าว่าใครจะแน่กันแต่จริงๆแล้วคือเพื่อนกันนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ฮะครับผม
คือเพื่อนกันในสนามเป็นเกมกีฬาถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
แต่เอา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 ไปไงเอารู้เรื่องเลยไหม
รู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่องเพื่อนกันดาวรู้เรื่อง
เดี๋ยวมาดู อ่าเดี๋ยวมาดูกันครับ โอ้ดูตั้มบ้าด้วยโอ้ สุดยอดนะตั้มเลย อือหือ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไฟท์คลับปทุมธานีสังเวียนที่จะเป็นความรุนแรงให้กลายเป็นมิตรภาพ
โอ้โหเป็นไงเป็นไง โอ้โห โอ้โหเป็นไงของแท้ของแท้
คู่นี้คู่ไฮไลท์ของไฟท์คลับปทุมธานีเรามาพบกับ
โอ้โห โอ้โห
ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
โอ้เป็นไงฮะไม่สนไม่สนคู่ต่อสู้ฮะไม่สนคู่ต่อสู้ฮะโอ้โหเป็นไงดีครับตั้มบ้าของแท้อ้าวเจ้า
ครับสวัสดีครับผมเอ็มโคราชครับ ใช่ครับผมมารีแมตช์ไฟนี้ก็อยากจะรู้ว่า
อันน่ะ อันน่ะอันน่ะ
กรามเขาจะดีเหมือนปากที่เขาพูดหรือเปล่า
โอ้ โอ้โห เอ็มโคราชพูดมาแล้วนะฮะ
ผมขอให้พี่ฝากอะไรขิงเขาหน่อย
โอ้โหเอาพี่เอ็ม
อ่า ขอหนักๆหน่อยนะครับโคราชหวานเจี๊ยบนะครับแต่วันนี้ไม่ได้เอาผัดหมี่มาฝากลืม
โอ้ชอ เออ อ่า
แล้วขอเชิญหลุดของไฟท์คลับไทยแลนด์เตรียมตัวครับ
โอ้โห
เอาปล่อยหมากัดก่อนเลยปล่อยหมากัด
เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยปล่อยหมากัด
แหมเอกชัยศรีวิชัย
โอ้โห
หมากัด
เอาละจะชกแล้วนะโอ้โห
ขอเสียงกองเชียร์ตั้ม
ตั้มบ้าเสียงตั้มบ้าโอ้โหกองเชียร์โอ้โห มวยสากลสองยกนะครับมวยสากลสองยก
เอาละ และขอเสียงปรบมือให้ทั้งคู่หนึ่งที
โอ้โห
ช่วงชกพี่เอ็มโคราชที่จะได้เปรียบครับ
ไปชกแล้วฮะ เอาจุบ อืม โอ้โห โอ้ยโอ้
เอาละไม่มีคู่นี้ไม่มีดูเชิงกันนะฮะใส่กันหมด้นะต่อให้เป็นสากลก็ตามฮะ
โอ โอ้โห
เขาพูดกันก่อนเก็บอุ้ยวันนี้มาจริงครับพี่เอ็มเอาจริงนะพี่เอ็มเอาจริงนะวันนี้ไม่เล่นนะ
แล้วโจ
โอ้
มาดีรอบนี้มาดีเว้ยมาดีเว้ย
โอ้ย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 
ลงทุนไปหลายหมัดแล้วครับพี่ตั้มบ้าฮะ
โอ้โห
นี่ไง
ตำบ้าตำบ้าบ้าอีกไหม
หวานเจี๊ยบ
โอ้โห
บ้าอีกไหมหวานเจี๊ยบไหม
จริงไหม หวานเจี๊ยบไหม
โอ้ยโอ้ย
เจอหมัดไหวไหม
มันมากคู่นี้มันมากนะโอ้ตั้มบ้าใส่นะโอ้พี่เอ็มนี่มาจริงนะโอ้ย
คู่นี้นี่ถ้าโดนเนี่ย
ฟิตทั้งคู่ร่างกายได้กันทั้งคู่นะโอ้โห
มีนับนะ
นี่นะผ่านเรือนจำทั้งคู่นะผ่านเรือนจำทั้งคู่
โอ้ยโอ้
โอ
โอ้ยสิ้งห์เหนือเจอเสืออีสานเลยครับผม
ล้อหลอกตลอดล้อหลอกตลอดตั้มบ้าล้อหลอกตลอด
พี่ตั้มบอกว่ารู้สึกว่ายังล้อเล่นได้อยู่ในขณะที่พี่เอ็มนี่ไม่มีปานีแล้วนะครับเริ่มเอาจริงนะ
อืม โอ้โห
จะเป็นแผนของ
เกมเริ่มตึง
โอ้โ
ตั้มบ้าหรือ
ขึ้นนะ
ห
เปล่าที่ว่าขอรับอาวุธก่อน
นี่โอ้โห
เริ่มนะ
หลอกให้เหนื่อยหลอกให้เหนื่อย
โอ้ย โอ้ยโอ้ยเกือบแล้ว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 
เริ่มตึงแล้วนะเกมเริ่มดีกรีเริ่มเดือดขึ้นแล้วนะฮะ
เห็นแล้วหวาดเสียวหวาดเสียวหวาดเสียวอือ ทีหนึ่งสองอือตั้มบ้า
เอาหน่อยเอาหน่อย
ร่างกายได้เป็นหมัดเลยนะ บนเวทีก็ต่อยกันจริงจังนะสุดท้ายจริงๆก็เพื่อนกันแล้วฮะ
เอาแล้วนะฮะ
อือหือ เอาละฮะนี่ก็มาครั้งแรกเอานิ่งละนิ่งละอ่าวนวนวน
บนเวทีนะครับไม่มีความ
ยังไงยังไง
วนวนเอายังไงเอายังไง
ไม่มีพี่น้องครับ
เอายังไงเอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ปรบมือเป็นกำลังใจทั้งคู่หนึ่งที
โอ้ย
จะปบ
โอ้ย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 
มาชุดไปหนึ่งที เสืออีสานนี่ไม่ธรรมดานะฮะ
โอ้ยโอ้ย โอ้โหโอ้ย
รอบนั้นมวยไทยก็เก้ๆกังๆครับแต่รอบนี้บอกขอสากลเพียวๆ
แล้วพี่ตั้มนี่มีเลือดอ้อกที่จมูกแล้วนะตอนนี้มีเลือดแล้วนะ
โอ ยโอ้ย ไม่มีอะไรโอ้ชอบชอบ
แกเนี่ยเป็นคนบ้าเลือดนะยิ่งโดนยิ่งเจอนะเรามาดูกันต่อว่าจะยังไงนะ
โอ้ โอ้ โอ้โห อือหืออือหือ
เหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีนะสำหรับยกแรกนะครับ
อือหืออือหือ โอ้โหบุกบุกอย่างเดียวบุกอย่างเดียวใครจะหมดก่อนกันโอ้ยอุ้ย
เหลือหนึ่งนาทีนะพี่เอ็มนี่เปิดตึกเอาเลือดพี่ตั้มมาได้แล้วนะครับ
อุ้ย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 สู้แล้วโอ้ยอุ้ย
มาดูกันว่าเวลาที่เหลือเนี่ยพี่ตั้มแกจะเอาคืนยังไงนะครับ
อุ้ยทำบาเลือดออกนะฮะเลือดไหลที่จมูกนิดนึงแล้วนะโอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้โห ฟิตนะฟิตนะโอ้โหซ้อมมันดีโอ้โหตั้มบ้าชนอย่างเดียว
แค่ยกแรกก็ได้เลือดแล้วยกแรกก็ได้เลือดแล้ว
โอ้โอ้ โอ้โอ้ยโอ้โหล็อกแล้วนะครับล็อกแล้วครับกรรมการแยกนะ กรรมการแยก เช็คเลือดโอ้เช็คเลือดก่อนเช็คเลือดก่อนเช็คเลือดก่อน
สี่สิบวิสุดท้ายครับปรบมือเป็นกำลังใจ
ไม่มีอะไรพี่ตั้มบอกแค่เลือด
เอาเช็คเลือดก่อน โอ้โหนี่ยกแรกนะยกแรกนะโอ้โห
โอ้ ยไกลหูเลยมันเจอกันได้เลือดแค่นี้
โอ้ไปต่อ
สี่สิบวิสุดท้ายสำหรับยกแรกครับผม
สี่สิบวิสุดท้ายนะสำหรับยกแรกนะโอ้โห
สี่สิบวิแล้ว
เอานะเอ็มคนตัวลาก็เชียร์ใหญ่เลยนะ
วันนี้พี่เอ็มครับไม่เอาจริง
โอ้โห โอ้โหโอ้โห
ไม่เล่นนะพี่เอ็มไม่ตลกครับวันนี้
อุ้ย เอาละฮะกล้ามเป็นมัดเลยนะ
ในขณะที่พี่ตั้มฮะเลือดจะเริ่มเยอะขึ้นเลย
สู้กันโอเค
ยี่สิบวินาทีสุดท้าย
เออ
ในยกสุดท้ายแล้วยี่สิบวิสุดท้ายแล้ว
โอ้ยเลือดเลือดออกแล้วโอ้ เอาแล้ว
มีเท่าไหร่ต้องใส่แล้วโอ้โหวันนี้พี่เอ็มจะตั้งใจ
โอ้ โอ้โ
สิบวิ
มากครับ
ห
สุดท้าย
สิบวิสุดท้าย
ไอคนถ่ายก็ลุ้นมันไปด้วยตัวเก่งไปเลยโอ้โอ้โห ผ่าเรือนจำทั้งคู่นะ อือหือ
หมดยกที่หนึ่ง
โอ้หมดยกก่อนแล้วครับหมดยกแล้วหมดยกแล้ว ยกแรกหมดแล้ว
จะเริ่มต้นขึ้น
เอาละยกสองนะฮะยกสองเอาละไป
ปรบมือเป็นกำลังใจดังๆอีกที
ยกสุดท้าย อือหือ
มาแล้วฮะ
โอ้โห
เดินแล้วตั้มบ้าเดินเดิน
อือหือ
แต่พี่เอ็มนี่แกพิ้วจริงๆนะ
เอาละ เดินอย่างเดียวนะฮะตั้มเดินอย่างเดียวแล้ว
ต่อยต่อยกระชากออกหลบมุด
แข็งแรงมากนะฮะ
อุ้ย
แข็งแรงมาก
เลือดแกยังไหลไม่หยุดครับพี่ตั้มฮะเลือดแกยังไหลไม่หยุดครับ
อ่า
ก็บอกไม่ใช่ปัญหา
พี่ เราพี่เอ็ม
เอาละพี่ตั้มเดินแล้วครับเดินอย่างเดียวนะตั้ม
ที่แผลเดิมย้ำๆฮะ พยายามจะยับย้ำไปที่แผลเดินย้ำๆครับ
โอ้โห
เลือดแล้วฉลามอีสานของเราฮะ
เอาละ
เห็นเลือดแล้วได้กลิ่นคาวแล้วแกจะล่าไหม
อือหือ เอาละฮะเอาละฮะ โอ้โห ล็อกกันอยู่นะแยกครับแยกกรรมการบอกแยกนะไปไปกองเชียร์เพียบ เสียงลังแหบหมดแล้ว อือหือ ปึ๊บโอ้โห โอ้โห โอ้โอ้โอ้ยโอ
อื้
ย เอ็มโคราชนี่มา
หนึ่งนาทีผ่านครับผมหนึ่งนาทีผ่านแล้วหน่อย
ตั้งใจมาชกเลยเอ็มโคราชตั้งใจมาชกเลย
สองนาที สองนาทีเท่านั้นนะ
โอ้ยชกระวังตัวมากชกละเอียดมาก
พี่ตั้มพยายามเดินบทพี่เข้าไปเพื่อเอาคืนนะเลือดแกยังไหลไม่หยุดนะ
ตั้มเดินอย่างเดียวแล้วฮะเดิน
งาน
แต่นั่น
อย่างเดียว
นี้ต้องแก้งานนี้ต้องแก้ให้
ไม่ใช่ปัญหาครับ
เดินอย่างเดียวฮะเดินอย่างเดียว
สวยๆ
โอ้โห โอ้โห เอาละฮะเอาละฮะ ดูสิเอาอยู่ไหมเออเกมโคราชโดนท้องแล้วอืม โอ้ โอ้เอาโอ
หนึ่งนาทีสาม้สิบวิแล้วครึ่งทางแล้วครึ่งทางของยกสอง้แล้ว
โอ ตั้มเหมือนหมดแล้วนะฮะเหมือน
โอ้โห
หมดหรือเปล่าหมดแรงหรือเปล่า
ตอนนี้ไม่รู้เลือดใครเป็นเลือดใครครับตอนนี้
โอ้ โหเลือดท่วมเลยฮะโอ้โหจมูกเลือดดำ
ยิ่งโดนแกยิ่งยิ้มฮะเลือดยิ่งออกแกยิ่งยิ้มฮะแววตาเพชรฆาตครับตั้มบ้าฮะ
ไหลนะครับเลือดดำไหล โอ้โห
ไม่รู้ว่าเลือดหรือวายครับ
โอ้โห
โอ้ต้องดูเลือดก่อนฮะดูเลือดก่อนฮะ
ทั้งตาทั้งปากครับทั้งตาทั้งปากครับวันนี้ ใต้ตาพี่ตั้มมีเลือดออกครับ
พี่ตั้มแอบกระซิบกรรมการครับผมว่า อย่าเช็คเขาชอบเลือด
โอเค เลือดจากปากครับเลือดจากปากจากจมูกครับ
เอาไปกันต่อไปกันต่อ
โอ้ยโอ้ย เอาละ มีตั้มตั้มมีแผลนะตั้มบ้ามีแผลนะ
ยังไง สายโคราช
โอ้โหเอ็มโคราชมาละเอียดมากฮะเต็มตัวมาดี
เหลืออีกหนึ่งนาทีสุดท้าย
หนึ่งนาทีสุดท้ายแล้วครับหนึ่งนาทีสุดท้าย
สุดท้ายแล้วสุดท้าย โอ
ขอเรียกเสียงเฮ้จากแฟนๆหน่อย
โอ้ยบูแล้วตั้มบ้า
เออ
โอ้ยโอ้ยมีอาการเหมือนกันพี่มีอาการ
โอ้โอ้ โอ้
รอบนี้แกเตรียมตัวมาดีทั้งคู่นะต่อยไปยิ้มไปโอ้โห
สู้สุดฤทธิ์ สู้สุดฤทธิ์ ตั้มบ้าสู้สุดฤทธิ์ โอ้โห ตั้มเหมือนจะหมดแล้วนะหมดแรงแล้ว
เหลืออีกสามสิบวินาทีสุดท้ายแล้ว
สามสิบวิ
โอ้
สามสิบวิแล้ว
สุดท้าย สามสิบวิสุดท้ายแล้วมีเท่าไหร่ต้องใส่แล้วมีเท่าไหร่ต้องใส่แล้ว
โอ้โห
สามสิบวิสุดท้ายแล้ว
โอ้โห สุดยอดศักดิ์ศรีสุดท้ายเอาไปสุดท้ายอึ๊บ เอ็มโคราชไม่ต่อยแล้วนะฮะไม่จะต่อยแล้วไม่ต่อยแล้วโอ้โหตั้มตั้มจะหมดหรือเปล่าจะหมดแรงหรือเปล่า
สิบวิสุดท้าย
สิบแล้วสิบแล้วสิบแล้วเก้า
สิบวิสุดท้าย
โอ้โหแปด
สิบ
โอ
เก้าแปด
้ สุดท้ายสุดท้ายสุดฤทธิ์หมดแรงเต็มที่อึ๊บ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 
เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สองหนึ่ง
โอ้โหเรียบร้อยโอ้ จบนะฮะสมศักดิ์ศรีสมศักดิ์ศรีเอา